ยิ้มตาไว้เนาะ
สวัสดีค่ะยายสวยหมอลำม่วนบ่
ม่วนตัวคันบ่ม่วนบ่มาเดะล่ะ
โอ้นำมาเบิ่งนี่ย้อนว่าหมอลำม่วน
ม่วน
หมอลำม่วนเลยนำมาเบิ่ง
ม่วนม่วนคักคัก
ป๊าดพี่น้องยายสวยเบิ่งหมอลำจนว่าสอดแจ้งพี่น้อง
เบิ่งมารับสอดแจ้งพุ่นเนาะ
ไปนั่งป่นเด็กน้อยอยู่ เออแล้วเราผู้น้อยคือเด็กน้อยแล้วไปนั่งป่นเด็กน้อยอยู่
ฮอดยายบ่ล่ะวะ
เดี๋ยวบ่เห็นแล้ว เดี๋ยวบ่เห็นเลย
โอ้ยคนหลายกะด้อเนาะ
คนหลายแฮง เหลียวบ่เห็นยายสวยนั่งอยู่ไสน้อว่าซั่นว่า บัดแจ้งมาพี่ เต้ <laughs> บ่ได้มา
นี่กับอัน
หมอลำเตยล่าแล้วจังไหนจังเห็นมานั่งอยู่ฮ้านพระเอ้าว่ามันยายสวยนอนแล้วซั่นดอก
ถ้าไปพุ่นละถ้าไปเบิ่งทางบ้านเฮาพุ่นละบาดนี่
ยายแท้ฟังลำสอดแจ้ง ถ่ายเบิ่งบ้านเฮาติ
อัน ก็สิได้มา ก็เจ้ามาทำบุญกันเลยห่วงทางที่นำกันเลยมาอีหลีนี่บ่มันเว้าเล่นติ
เห็นบ่ เออมาอีหลีเลย บ่ได้
คือฮอด
บ่ได้มาอีหลินแม่นบ่ เอาเสื้อผ้ามาจักชุด เอาเสื้อผ้ามาจักชุด
โอ้ยก็บ่มีละก็นุ่งชุดเดียวนี่ละ
เอามีสุดอย่างในมื้อแลงมาไปน้ำตีอยู่จอหอ อยู่โคราชเด้มื้อแลง
ขลาดถ้าเป็นหยังก็สิให้เมียสักคนเถาะ
เอาเมียอีติบ่ไปนำติ
บ่บ่ได้ไปนำดอก
สิเมื่อซะก่อนติ
อันคือฮอดความใจคิดฮอด
ใจคิดฮอดสิมาเฮ้ย พี่น้องบ่แน่ยาย
จังว่าอั่น มาทำบุญบ้านเอ่อน้ำพองบ้านหนองหญ้า
อ๋อ
น้ำพอง มารถหนึ่งก็แยกกันมาเขาเจ้ากับเมียเขาเจ้ากับยังแต่ยายก็เลย
เออ มา
เมียรถสูกูก็จะไปเบิ่งมา ก็สิไปเขาเส้นพวงไปเที่ยวเบิ่งกันมาซั่น
<laughs>
เขาเจ้าก็กลับเมียจ้ะ
เออ ลูกหลานกูก็คือลำอยู่พุ่นว่าติ สิไปเบิ่งก่อนนะว่าติเมื่อก่อนโลดว่าติบัดนี้ไผสิมาส่งบัดนี้
ฮะ
ไผสิมาส่ง
เอากับหมู่นี่แล้ว
เอาเฮ็ดจั่งใดหาเพิ่นบ่ไปส่ง
สิบ่เมียสิส่งติ
ไปลำต่อโคราชพุ่นแหมบ่ได้ไปส่งแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิได้เมียบัดนี้
หัวหน้าเราจัวสิบอกเราเมียส่ง
แล้วสิเมียส่งบ่ล่ะ
เมีย
เมียบ่
เมียส่งจะเข้าแล้วก็
น้ำท่วมมันเข้าบ้านบ่ได้
ไปเลย เอาถนนมันทันท่วมดอก
ท่วมแล้วทางเข้าบ้านอันนี้ท่วมเลย
มันไปขาดอยู่ร่องคำอยู่อันอันมันไปขาดอยู่อำเภออัน
เมื่อบ่ได้
อิหยังก็คลองชัย มันก็เลยบกกระสันสารคามนี่
มันก็เลยไหลออกพุ่นเลย
แม่นคือคือคือมันอยู่ในในระหว่างอำเภอเมืองกับคลองชัยแหม
เออ
มันสิล้นเข้าเมืองสารคามอ่าหม่องปากทางห้วยคาข้างน่ะ
จักมันเป็นทางไหนแล้ว
เออ
เขาอัดไว้แล้วที่นี่มันมันเสาะแล้วเด้
เออ
สิขาดแล้วแต่มันไปขาดฟังพุ่น คันคันขาดฟังนี่คือในเมืองนี่แถวหอนาฬิกาคือในจังหวัดนี่คือท่วมเลย
ท่วมไปเลย มันก็เลยไปขาดพุ่นก่อน
แม่นไม่ได้ไปขาดคุณมันเริ่มลดแล้วเดี๋ยวนี้เพราะมันขาดขาดใจเลยได้คือบือพนังทั้งหมดเลยแม่
เออ ปาดจะโอ้ยโอ้ยเห็นอยู่คันเห็นนั่น
มองเขาไปล่ำแม่
เขาโพสต์ว่ากาฬสินธุ์น้ำท่วมแล้ว
เอออันคลองใช้มองเขาไปล่ำที่มองวัดที่เป็นโน้นขางนันซี่แม่ล่ะหลังสงกรานต์
โอ้เออเออเออในในพุ่นน่ะ
พนังตัวเห็นพ ตัวเห็นพนังเงี้ยวๆไปบ่
แสดงว่าวัดนั่นมันก็ต้องท่วมเพราะมันต่ำ
แม่ เขาสิได้ไปล่ำบ่เพิ่นจ้างเขาอยู่ได้ปีใหม่
<laughs> เอ้า มันก็สิบกเลยล่ะปีใหม่ปานนั้น นี่เพิ่นสิมาส่งแล้ว แต่เมื่ออยู่ดอกน้ำมันบกพอดี
จ้าจ้า
มันบกออกจากหนทาง
นั่นหรอก
เลยได้เมื่อ
เขาห้องก็ถือว่าได้กินนี่คันมันอันว่าหันบุก
โอ้ยบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาหลายนี่
แต่ทั้งว่านี่เราก็สิมาขอทางเชิงพี่เรานะพระเจ้า
เออ ขอนำพี่น้องเอาเนาะ
เขาก็ว่ายึดนี่แหละ
พี่น้องเฮาหลายอยู่
ยังว่า
ขอกินนำพี่น้องเอา ขึ้นรถตู้ติเมื่อบัดนี้ขึ้นรถคันใด
พี่น้องเขาล่ะ
รถตู้ติเมื่อรถตู้บ่ วินบ่ขึ้นรถตู้
ว่า ว่าแล้ว
ได้เบิ่งตลกบ่ตลกหัวบ่ ได้หัวขวัญตลกบ่
อันตลกเออมานอนแล้วฉันว่าข้าวนึงตลก
บ่ได้หัวบ่
คือจะหัวอยู่
เอา <laughs> ขึ้น
ว่าคือเก่าก็ตลกคือเก่าน่ะเว้ยพระเจ้าก็เลย
ขึ้น ขึ้นจากหัวซื่อๆติเอา ยายกินน้ำบักพร้าวบ่
กินแล้ว
กินบ่
เอาพากันดูกินทำไม
เออสิกินอยู่
กินแล้วเจ้า
เออ
เมียนก็
คันดูดแล้วมันเสียงดีบ่คันกินแล้วให้มันเสียงดีเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็หมอลำใจเกินร้อยก็
กล้วย กัน
สิเดินเดินทางไปต่ออยู่ จอหอ
จ้า นี่เราถุง
นะคะแล้วจังพ้อกันเด้อพี่น้องน้องอามก็เก็บอันนี้เอากล้วยน้ำแน่นั่น
กล้วยเอาไปให้เขาเจ้ากินน้ำข้างโลดกล้วยอยู่
ปาดหวีบักใหญ่พี่น้องเบิ่งกล้วยแหน่ บ่หวีใหญ่ซื่อๆได้หน่วยใหญ่พร้อมพุ่นน่ะ เลขสั่งบ่ออกอยู่กล้วยแท้นอนนี่ พุ่นน่ะพี่น้องบ่เนี่ย
เอาคุณละหน่วย
ยายเอาโลดเอาเมื่อกินโลด บ่ว่าดอกเอาเมื่อโลดเมื่อกินโลด
เอา บ่ได้เหรอ
เมื่อแล้วบัดนี้เขาจะเมื่อส่งขึ้นรถตู้เมื่อ
ว่ากล้วยสุ่มก็บ่แม่นเนาะ กล้วยน้ำว้า
อืมแม่นมา จังซี่ล่ะครับพี่น้องค่ะ
กล้วยน้ำ
พี่น้องได้เบิ่ง เนี่ย สายแจ๊กกี้ก็หามื้อเก่าเด้อยามมื้อเช้า ชัวร์ มื้อนี้เราก็สิเดินทางไปที่อ่าตลาดตลาดหยังเกาะ โชคหยังเกาะ
ล่มโซ่ย
โอลมโชย ตลาดลมโชยนะคะตำบลจอหอ
ยายยายยาย
อำเภอเมือง
เมื่อวานแจ็คกี้เอาผู้สาวมานำผู้งามผู้งาม
ใช่
ผู้สาวแจ็คกี้ผู้งามผู้งาม
งามก็ไม่ตีได้ไปหยัง
<laughs>
ได้ยินบ่
ฮะ
งามก็เอามาให้ตีแน่
เออ ตีหยังงามอยู่
นับไปนับไปเกิน
เออ จั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
เกินได้เกินเดี๋ยวเขาหลายเนี่ยเบาหวาน
พ้อกันมื้อนี้อยู่โคราช อ่า ตลาดหยังเกาะ ตลาดหยังเกาะแม่ ลมโชย ลมโชยพัดผ่าน ตลาดลมโชย ตำบล ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อาปิดให้แหน่
ใส่อีกแล้ว
ปิดปิด ปิดไป ปิด
เออ
ปิดไป
เออ
เออ